มืดครึ้มกิวไดมอนด์ดีขึ้น <laughs> ใช้แมสเด็กไอค่ะอะไรออกเครื่องดื่มสมใจดินเหนียวเวลานี้ติดตั้ง นี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนตกเช้าสลับกันไปสลับกันมาเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน วันนี้เด็กๆตีแบดกัน ช่วงหลังอาหารเที่ยง วันนี้ skill ไดมอนด์ดีขึ้นนะครับ อ่าเสิร์ฟเป็นแล้วครับหลังจากที่สอนเทคนิคไปเมื่อวาน วันนี้เริ่ม skill ดีขึ้นใช้ได้เรียนรู้ไว อืมให้เวลาเล่นหน่อยนึง อ่า
ลงตีน้อยสลัน
ค่ะ
ลงไปแต่ skill หนูใช่ไหมคะ
อ่า skill หนู
ตีขึ้นหลังคาเลยค่ะ
skill หนูได้เก้าแล้วของไดมอนด์สองโอ้โห ได้อยู่ไปเก็บลูกลูก เอาไม้ไปสอยเอาเอาไม้ยาวๆมีไม้ไหมเอาไม้ไปสอย ไปเอาไม้มาให้ป้าเดี๋ยวสอยให้
ตีปุ๊บเข้าปั๊บ
อืมไปเอาไม้ที่เดิมมาเดี๋ยวป้าเอาให้
หนูตีเข้าปั๊บเลย
ใครเป็นคนตีเมื่อกี้
ตีมัน
อ่า
หนูตีสูงมาก
ไปค้างอยู่บนต้นน้อยหนาลูก นี่เอาไม้แบดได้
โหเป็นของหนูนี่แหละเปี้ยงไม้แบตขึ้นเลยหนูหนูนะ
ไม้แบดป้านะไม่ใช่ไม้แบดหนูนะ
ไม้แบตหนูหนูไม่ตามใจใครหรอกเปี้ยงขึ้นไปเลยค่ะ
อืมอ่าหล่นแล้วเก็บได้ค่ะเก็บได้อ่า ไปฟ้าไปเก็บก่อน
ไม้แบบนี้ไม้ละหมื่น
อืมไม้แบดป้าแพงต้องระวังนิดนึง
เราก็มาถึงร้าน
บ้านแฮดวัสดุก่อสร้าง
บ้านเฮด วัสดุก่อสร้าง
ค่ะเรามาถึงแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราเดี๋ยวป้าจะให้เด็กๆรอในรถแล้วก็ป้ารีบไปซื้อแค่ท่อกับข้อต่ออย่างเดียวอันนี้ลืมแมสผู้ใหญ่มา
ป้าลืมเอาแมสมา
<laughs> ใช้แมสเด็กใส่แมสหลานๆได้
เอาแม่หนูมาเลย
ค่ะให้เด็กๆรอในรถเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าไปซื้อท่อกับข้อต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวไปซื้อนมสดกันแล้วก็กลับบ้าน
ว่าทางไหนเป็นทางไหนไถ่ทางนี้จะเป็นถูกใช่ไหม
จ้ะ ใช่ค่ะอะไรออกค่ะหนูจะไปเอาด้านที่แบบพื้นธรรมดาออกทำไมล่ะคะ
สั่งกาหมีปั่นดอมอนสั่ง
หนูสั่งนมหมีปั่นแล้วเอา
ใช่
ไดมอนด์สั่งหมีปั่นโอริโอใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วพี่เขากำลังทำให้อยู่เสื้อเข้าข้างในด้วยค่ะ ไดมอนด์เอาเสื้อเข้าข้างในหน่อยค่ะ อ่าที่ร้านเขาก็จะมีขายเครื่องดื่มเนาะ ขายเครื่องดื่มแล้วก็ขายพิซซ่าเดี๋ยวพี่โปรโมทร้านให้ด้วยหน้าร้านเขาก็จะน่ารักประมาณนี้ อืม ค่ะ นี้เราเข้ามาในร้าน
หลังมา
วันหลังค่อยมากินไอติมไอติมที่บ้านเราก็มีไม่ใช่เหรอเพิ่งซื้อมาแช่
แต่แกะแกะลูกอมให้หน่อยอยากกินลูก
ไม่เอาค่ะไม่เอาหนูไม่เอาลูกอม เมนูของเขา
รองเท้าหนูหาย
หนูถอดไว้ตรงนี้แอืม
ป้าเขียนเบอร์โทรไว้หน่อย
ป้ามีแล้ว
หลัง
ค่ะ
หลัง
มีแล้วค่ะ
ไหนเบอร์โทร
อืมน้องกำลัง
ตรงไหนชี้ให้เขาดูหน่อย เดี๋ยวเขาหาไม่เจอแล้ว ร้านเขา
อันนี้เลขอันนี้อะไรอะปะ
ศูนย์แปดสามสองแปดสี่หกหกศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปด
ชื่อพี่กลอย
ศูนย์
นี่ราคาพิซซ่าถาดกลางถาดใหญ่แล้วก็เพิ่มชีส
ศูนย์แปด สองแปดสี่
แล้วก็จะมีแฮมสับปะรด Hawaiian ซีฟู้ด
ศูนย์ หนึ่ง
อ่ะมารับได้แล้วลูกพี่เขาจะทำเสร็จแล้ว เอาแบบไหนนะคะ
เสร็จแล้วเอาเหมือนทราย
อะไรนะ
ใส่เหมือนทรายเพราะว่าหนูจะ
ก็ได้ไงก็ได้เหมือนกันแล้วไง
ใช่แต่ว่าหนูอยากใส่ถุง
เอาก็นี่ไงก็ป้าจะใส่ให้ก็ได้เครื่องดื่มสมใจกัน
เขาห้ามเขาห้ามว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้าง
ฮะ จวดจ๊าดค่ะ ร้านจวดจ๊าด
ไม่ ไม่ใช่
ฮะ
นู่นน่ะป้าย
ไหนอ๋อห้ามเข้าเขาเขียนห้ามเข้า
เพราะอะไรโควิด
เขาไม่ให้มาออกกำลังกายตอนนี้เราก็ได้เครื่องดื่มแต่ละคนของโปรดของแต่ละคนแล้วนะคะของไดมอนด์เป็นอะไรคะ ของไดมอนด์เป็นนมปั่นโอริโอส่วนของปลายฟ้าเป็นนมหมีปั่นนะคะ ของคุณป้าก็ชาไทยเพราะว่าชอบชาไทยเราได้เครื่องดื่มสมใจและแล้วก็ได้ท่อและ ได้ข้อต่อเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะกลับไปซ่อมท่อต่อนะคะเด็กๆก็จะ enjoy กับเครื่องดื่มเขา เมื่อกี้คุยกับเจ้าของร้านเขารู้จักน้องไดมอนด์ด้วยแหละ เขาบอกว่าลูกพี่เกดใช่ไหมคะแสดงว่าพี่เกดมาบ่อยแม่พามาบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อืมแม่พามาบ่อยแล้วเมื่อกี้เขาก็ถามว่าทำช่องอะไรเหรอครับบอกว่าโบคาเฟ่แอนด์เดอะแคทเขาจะได้ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์เขาว่าอย่างนี้ป้าก็เลยรีบบอกช่องเขาไปเขาก็เลยถามขึ้นมาทันทีว่าอ๋อ ที่พี่ครีมมาถามเรื่องขนมใช่ไหมคะเพราะครีมเขารับขนมไปขายที่โรงงาน เอส ซี จี ประจำอยู่แล้วสงสัยเขาคงมาถามร้านนี้แล้วล่ะแต่ร้านนี้เขาคงยังไม่รับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ดูๆก็ยังไม่ได้มีขนมอะไรมีแต่ไอศครีมกับเครื่องดื่ม เดี๋ยวไว้เขาติดตามเพจเราติดตาม ช่องเราเดี๋ยวเขาก็จะรู้ว่าขนมเราน่ากินเดี๋ยวเขาก็คงจะลองสั่งมาขายดูเนาะ โอเคงั้นเราเดินทางกลับบ้านเรา ไปซ่อมท่อต่อค่ะ
กันเลย
ฝนตกแล้วแฉะดินเหนียวเวลารถเข้าออกยากก็เลยต้องเข้ามาเทหินเพิ่ม เราต้องเกลี่ยหิน เทเพิ่มจะได้ไม่เละเทะ ตั้งกันสาดน้ำจะได้ไม่สาด เวลาฝนตก กระบองเพชรเน่าหมด ก็เลยต้องทำกันสาดเอาไว้ เผอิญเจอพี่เขาที่ระหว่างทางกลับขากลับไปซื้อวัสดุก่อสร้างพอดีเลยเรียกเข้ามา อ่า ยาวสี่เมตรสีเขียว ราคาต่อรองได้พันหกน้ำตาลนั้นเราติดตั้งน่าจะสี่เมตรเหมือนกัน อันนั้นน่าจะพันพันสามพันสี่มั้งเจ้านั้นเขาไม่มีเหล็ก เราแค่ดึงเชือกก็พอ แต่เจ้านี้เขาจะมีเหล็ก สำหรับดึงให้มันกันสาดไม่เน่า เกลี่ยหินกันนะคะ เทหินเรียบร้อยแล้ว ไหนอันนี้จะเกลี่ยไปไหนกองใหญ่ๆ ขอถังดำหน่อยยายสองอัน ถังดำ
เอายื่นมือแล้วส่งป้ารู้ไหมป้าป้า รู้ไหมตอนที่ไฟฟ้าตีหนูยื่นมือแบบนี้เหรอป้า แมว แมวกระเด็นเลยป้าป้าเมื่อกี้หนูโดนใส่แมว